Manifest เท่าไหร่ก็ยังไม่เห็นผลสักที อาจจะเป็นเพราะว่าคุณพลาดสิ่งเหล่านี้นะคะ นี่คือสิ่งที่คนที่เข้ามา coaching กับ Alpha หลาย ๆ คนเกิดปัญหาเหมือนๆกันก็คือว่าคุณ Alpha เราทั้งจินตนาการแล้ว เห็นภาพรู้สึกแล้ว แต่ทำไมมันถึงยังไม่เข้ามา ทุกคนเป็นคล้าย ๆ กันเลยค่ะ ก็คือว่าคุณ manifest เยอะเกินไป นี่คือสิ่งที่กำลังบล็อกคุณอยู่แบบ เป็นตัวนิดเดียวที่บล็อกแล้วเมื่อคุณดึงสิ่งนี้ออกไปได้ มันจะทำให้สิ่งเหล่านั้นไหลเข้ามามากขึ้น เพราะวันหนึ่งอะค่ะ บางคน manifest ตั้งแต่เช้า เที่ยงก็คิดละ เย็นก่อนนอนคิดอีก ไอ้ความที่เราคิดบ่อยอะค่ะ เพราะว่าข้างในเรารู้สึกขาด แล้วพลังงานที่รู้สึกขาดข้างในมันจะทำให้คุณได้รับสิ่งที่เป็นพลังงานในระดับเดียวกันเข้ามามากขึ้น ก็จึงทำให้คุณรู้สึกขาด แล้วมันก็จะ delay ออกไปมากขึ้น เพราะฉะนั้นเคล็ดลับวันนี้ที่ Alpha มาฝากทุกคนก็คือว่า manifest ครั้งละวันพอค่ะ เอ้ยวันละครั้งก็พอค่ะ หรือว่าอาทิตย์ละครั้งไปเลย คือบางที Alpha เอา manifest ตอนเช้า อีกอาทิตย์หนึ่งค่อยกลับมาคิดก็ได้ เพราะจังหวะที่คุณลืมเนี่ยแหละค่ะ จะเป็นจังหวะที่จักรวาลจะจัดสรรสิ่งต่างๆ ที่คุณต้องการ ดึงเข้ามาให้คุณในระยะเวลาที่มันเร็วกว่าที่คุณคาดคิด ลืมค่ะ เทคนิควันนี้คือลืมไปเลย สนุกฟินแล้วรู้สึกว่าได้มาแล้ว เพราะฉะนั้นในระหว่างวันมันจะมาหรือไม่มาช่างมันค่ะ อย่าลืมเอาไปใช้นะคะทุกคนสำหรับใครที่ต้องการเข้ามา coaching ส่วนตัวผ่านไพ่กับ Alpha นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะว่าจะเข้ามายังไงจองคิวเข้ามาคุยกันนะคะทุกคน Alpha รอคุยกับทุกคนอยู่ค่ะ